ทำงานขนขยะอยู่ หลวงพี่ได้ดูข่าวเห็นข่าวหนึ่ง เห็นแล้วรู้สึกดีใจมาก เห็นข่าวหลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อจรัญ มีตาคนหนึ่งแก่ๆได้มาใส่บาตรแก พอมาใส่บาตรแกแล้วนี่ หลง ตาคนนั้นนะคนแก่คนนั้นเนาะ แกก็บอกว่า วันนี้ต้องไปเอายาหรือต้องไปหาหมอหรืออะไรสักอย่าง พอ ตาคนนั้นพูด ว่าวันนี้ต้องไปเอายาหรือไปเอาอะไรสักอย่าง แกก็ควักแบงค์พันให้หนึ่งแบงค์ ตอนแกจะใส่บาตรคนแก่คนนั้น แกบอกว่าใส่ข้าวเหนียวได้ไหม เราเห็นแล้วรู้สึกว่า หลวงพ่อจรัญแกก็บอกว่า ใส่ข้าวอะไรก็ได้แกก็บอกแบบนี้นะ ตาแกก็ใส่ข้าวเหนียวพร้อมกับกาแฟ และก็ตาคนนั้นแกไม่รู้ชื่ออะไรนะว่า น่าจะชื่อตาทองหรือเปล่า อาตมาก็ไม่แน่ใจ ชื่อตาทองนี่แหละนะ แกก็บอกว่า วันนี้ต้อง ไปหาหมอหรือไปรับยาอะไรสักอย่าง พอไปหาหมอหรืออะไรสักอย่างหลวงพ่อแกก็ น่าจะให้ตังค์ไป 1,000 เราเห็นแล้วรู้สึกดี รู้สึกดีว่า การที่เรา มี เราเอื้อเฟื้อเราแบ่งปันแบบนี้ มันทำให้เราเห็นแล้วมันรู้สึกดีมาก รู้สึกอิ่มเอมใจรู้สึกว่ามันเกิดบุญขึ้น รู้สึกปิติรู้สึกยินดีมากข่าวนี้ เดี๋ยวฟัง ตาทองถูกต้องนะ
ตาทอง 84 ตื่นมาใส่บาตรแต่เช้าคุณผู้ชมฮะก็มีข้าวเหนียวมาให้มีกาแฟซองมาให้พระท่านโอ้แต่พระท่านสงสารพระท่านเลยทำแบบนี้ครับ
เป็นจังไหน
ไปอินเดีย เวลาอาจารย์ไปอินเดียแล้ว
ไปอินเดียวันที่6วันที่6วันที่7
เอาทุกเขาเจ้าหัวเนาะ
โอ้ยเขายังก็ได้หมดนั่นล่ะ
ผมไม่มีของสารที่เรา
ไหนก็เป็นบุญหมดโอ้ย
แค่
กาแฟ นี่ยังไงล่ะ
อยู่ที่แล้วปะเนาะ ผมว่าจะไปเอายาอยู่นี่
ไปหาหมอครับหาหมอพนมไพร ฮะเอาไหม
มองไม่เห็นหรอก
นี่แหละคุณผู้ชมเป็นมิตรภาพระหว่าง โยมคนนี้โยมตาทองกับพระครับแม่เดินมาใส่บาตรแบบนี้นี่นะพระ ผมเอากระติบข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวได้ไหม พระท่านก็บอกข้าวอะไรก็ได้หมด เป็นเรื่องราวของพระอาจารย์จรัญแห่งวัดดงเก้ากัลยารามครับที่ออกบิณฑบาตกับคณะพระสงฆ์เนี่ยแล้วก็เป็นคณะพระสงฆ์ที่บ้านคำแดงอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีตาทองมารออยู่แล้วครับพระอาจารย์จรัญเกิดสงสารคือฟังเรื่องราวตาทองไงว่าตาทองแกป่วยท่านก็เลยควักปัจจัยให้คุณตาไป1,000ทีมข่าวไปที่บ้านตาทองครับอยู่ที่บ้านคำแดงเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคุณผู้ชมทางราชการเนี่ยเขาสร้างให้ตั้งแต่20 ปีที่แล้วโอ้โหดูสภาพสิทรุดโทรมมาก ตาทองเล่าให้ฟังตาอยู่คนเดียวเมียตาไปแล้วจากไปแล้วตั้งแต่4 ปีที่แล้ว ลูกชายตาคนหนึ่งที่เอามาเลี้ยงก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกันเหลือตาคนเดียวเนี่ย
แล้วลูกล่ะ
ตาอยู่ยังไงอ่ะเอาเงินที่ไหนใช้ตายังชีพด้วยเบี้ยคนชราครับเดือนละ1,000 บาท ทุกๆวันเนี่ยตาจะไปรอใส่บาตรอยู่หน้าบ้านส่วนใหญ่ที่ตาใส่บาตรก็จะเป็นข้าวเหนียวบางวันก็มีไข่ต้มถ้าวันไหนไม่มีเงินเนี่ย
เดี๋ยวจะคุยเรื่องผีอยู่
ก็
นะ
ใส่แต่ข้าวเปล่าๆเลยนะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
แล้ววันที่ไปพบพระอาจารย์จรัญวันนั้นพระอาจารย์กับพระหลายรูปก็ออกบิณฑบาตมาตาเลยใส่บาตรข้าวเหนียวแล้วก็กาแฟซองตามคลิปเลยคุณผู้ชมพระอาจารย์ท่าน ทราบว่าตาทองเนี่ยมีความจำเป็นต้องไปพบแพทย์ ดูอาการป่วยส่วนตัวนะคุณผู้ชมพระอาจารย์ก็เลยให้เงินไป1,000 บาทตาทองบอกพระอาจารย์จรัญนี่เคยชวนให้ไปบวชด้วยนะแต่ว่าตัวตาทองเองก็เคยบวชมาแล้วหลายครั้งครับเห็นว่า อายุมากแล้วเดี๋ยวไปอยู่วัดเนี่ยจะเป็นภาระให้กับทางวัด แล้วถ้าไปบวชก็จะไกลหลานอีกคือลูกเนี่ยไม่อยู่แล้วเมียก็ไปอยู่แต่หลานก็มีอยู่หลานนี่โอ้โห ถ้าไปก็อยู่ไกลเลยเพราะว่าวัดของพระอาจารย์จรัญอยู่ศรีสะเกษ ตาก็มีหลานอยู่2 คนคือลูกของพี่ชาย แล้วก็ถ้าไปบวชเนี่ยหลานก็จะเป็นห่วงเอาอีกคือปัจจัยหลายอย่างคุณผู้ชมไม่เกื้อหนุนให้ตาไปบวชตามที่พระอาจารย์จรัญท่านชวนทุกวันนี้ตาทำอะไรอ่ะ อ๋อตาก็มีเพื่อนนะมีเพื่อนเป็นวิทยุเก่าๆเครื่องนึงไว้ฟังข่าวฟังพระเทศน์มีที่พึ่งทางใจก็คือใส่บาตรนี่แหละเป็นการสืบทอดพระศาสนา แล้วก็ไปทำ
นี่
วัดบ้างตามโอกาสนี่นะครับโอ้โหหายากนะวิทยุแบบนี้
ทรานซิสเตอร์
ครับ
เห็นไหม ว่าการให้ทานเนี่ยมันดีแค่ไหนนะ อาตมาไปอ่านคอมเมนต์ดูว่า โอ้มีแต่คนร้องไห้ตามเลย นะว่าอาจารย์จรัญนะหลวงพ่อจรัญเนี่ยแกมีเมตตาขนาดไหนนะ บางคน สิ่งที่พูดกันมาตลอดเลยนี่นะว่าเรื่องพระรับเงินรับทองนะแต่ถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วเราเห็นความอนุเคราะห์แบบนี้ นะ อยากให้เขาเห็นจังเลยว่าไอ้คนที่พูดจังว่าเรื่องพระวินัยเรื่องนี้เราไม่ได้เถียงนะ เราไม่ใช่ว่าเขาพูดไม่ถูก เราอยากให้เห็นว่าการที่เขารับเงินรับทองมาแล้วนี่ เอาไปสร้างสิ่งที่มันมีประโยชน์นะเรียกว่าเอาไปต่อบุญอีกทีนะ ดูว่าเขารับมาแล้วเขาไปทำอะไรเนี่ยจุดประสงค์ที่มัน ดูแล้วมันปลื้มมันปิติ นะ ว่าแกนี่ได้ช่วย แกได้ช่วย ตาทอง ซึ่งตาทองจะไปหาหมอ แบบนี้ เราเห็นแล้วก็โอ้ดูแล้วก็มันรู้สึก มันเกิดบุญด้วยนะ เห็นไหมว่าการใส่บาตรทุกวันนะพระสงฆ์ ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ข้าวอย่างเดียวนะก็เอาแต่ของเขาอย่างเดียวนะ พระสงฆ์ก็อยากจะทานเป็นผู้ให้เหมือนกันนะถ้าเรามีโอกาส นะเราก็จะทำแบบนั้นแหละ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าโอกาสมันจะมีหรือไม่นะ โอกาสแรกที่มันจะไม่มีเลยก็หนึ่งก็คือนะเราไม่สามารถที่จะมีตังค์ได้ <laughs> นะ ถ้าเกิดมีตังค์แล้วเราเห็นเราก็มีความอนุเคราะห์นะให้แบบนี้นะ บางคนก็มีคำว่าดราม่าเกิดขึ้นนะ จะชมก็ชมไม่ได้ นะ ก็จะเหมือนตบหัวแล้วก็มาลูบหลังบางคนก็บอกว่า ทำแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมือนพระพุทธเจ้าเคยบอกมาเลยนะแบบนู้นแบบนี้ โอ้ยคนเรานะ อะไรที่มันจะดราม่าได้มันดึงเข้ามาหมด นะแบบนี้นะ และอีกแบบหนึ่งก็ มันตบหัวแล้วก็ พระรวยกว่าโยมแบบนี้ มันมีได้หมดเลยนะ คนทำดีแท้ๆนะเห็นดีๆแท้ๆนะ ชมไม่ได้หรอกนะอีกอย่างหนึ่งเข้ามาปั๊บเมื่อพระให้เงินคนแก่นะ อีกคนหนึ่งที่โดนด่าก็คือรัฐบาล <laughs> นะคนที่โดนด่าก็คือรัฐบาลว่าเงินหมื่นมันต้องถึงคนแก่แบบนู้นแบบนี้ นะ บางคนก็บอกว่าจะปั่นให้พระรวย ปั่นพระรวยหรือเปล่าแบบนี้นะ พอเราเห็นแล้วแบบนี้นะมันรู้สึกจะลม นะมันรู้สึก ดีต่อใจล่ะคนเราเนาะ เห็นการทำบุญเห็นการให้ทานเห็นการแบ่งปันเห็นการให้ต่อนะ ซึ่งเห็นแล้วนะ เมื่อมีโอกาสเราก็จะทำแบบนั้นนะเห็นแล้วอ่ะ เมื่อเรามีความอนุเคราะห์ต่อกันเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะสิ่งที่ให้ ความสบายใจอะไรมันเกิดขึ้น นะนั่นแหละเรียกว่าบุญ ให้แล้วเกิดความสบายใจให้โดยไม่ห่วงหาไม่ได้อาวรณ์อะไรกับทรัพย์นั้น แกรับเงินมาก็จริง แต่แกไม่มีความยินดีกับเงินนั้น เมื่อแกไม่มีความยินดีกับเงินนั้นแกพร้อมที่จะสละมันออก นะ เมื่อมีโอกาสได้ทำแกสละออกทันที แม้ไม่ได้สละท่ามกลางสงฆ์ก็ช่างสละให้คนที่ นะอาจจะไม่มีแบบนี้ เราเห็นโยมมาขอความอนุเคราะห์นะ เป็นพระเราจะเป็นยังไงนะเราก็ต้องมีความอนุเคราะห์ต่อญาติต่อโยมไปด้วยแบบนั้น เนี่ยบุญเกิดเห็นทันตาเลย เห็นกับตาทองนี่แหละนะแกใส่บาตรเห็นไหมว่าแกเดินเหินไม่ค่อยสะดวก แต่ความมานะพยายามของแก มานะพยายามตื่นแต่เช้า ลุกขึ้นมานึ่งข้าวใส่บาตร นี่แหละ พอบุญมันเกิดขึ้นนะเห็นมีความไอ้เนี่ยพอออกข่าวแล้วทุกคนอยากช่วยหมดเลย บางคนขอเลขบัญชีตาทองบางคนนู่นนี่นั่นนะ สิ่งที่ตามมาก็คืออะไร นะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานอะไรต่างๆรีบเลย นะรีบไปถ่ายรูปรีบไปยืนอยู่ที่ รีบไปช่วยตาทองไม่ว่าอสม.ไม่ว่าหน่วยงานอะไรล่ะที่ดูแลแบบนี้นะเห็นไหมว่าแต่ก่อนที่แกไม่เป็นข่าวแล้วแกอยู่ยังไง แกไม่เป็นข่าวแล้วแกอยู่ยังไง มันมีสื่อมันก็ดีแบบนี้แหละ นะมันสามารถได้ช่วยได้เร็ว ทันใจมาก เมื่อเห็นสื่อนั้นมันออกไปแป๊บเดียวมันแพร่กระจายไปนะ คนที่ไม่มีโอกาส นะคนที่ไม่มีโอกาสหรือคนยากคนจนอย่างนี้เราสามารถช่วยได้เต็มที่ นะในเมื่อเราอาจจะมีไม่ใช่สื่อหรอกก็เรียกว่าเป็นช่องเล็กๆเป็นกระบอกเล็กๆนะเพื่อให้เห็นสิ่งนี้ว่าเฮ้ยคนไทยของเรา ก็ยังมีคนจนอยู่อีกมากมาย บางทีเห็นนะ เห็น ฝั่งสปป.ลาว นะ ฝั่งสปป.ลาวนี่เขาก็มียูทูบเบอร์เขาเรียกว่าสายบุญ ก็มีคนไทยของเรานี่แหละนะ คอย support คอยให้คอยอะไรการให้มันดีนะ ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็จะเห็นอยู่ว่า ให้ไปแล้วมันก็ต้องมีการตรวจสอบใช่ไหมล่ะถ้าเกิดเป็นคนไทยเรา นะคนไทยเราจะมาทำแบบนี้โดนตรวจสอบ นะไปเปิดรับบริจาคกันสุ่มสี่สุ่มห้านี่โดน นะ <coughs> ต้องโดนตรวจสอบแบบนี้แต่เขาทำอยู่ฝั่งเราเราจะไปตรวจสอบเขายังไงล่ะคะเนี่ย นะ เขาทำอยู่ประเทศเขาเราจะไปตรวจสอบเขาได้ยังไง นะแบบนี้ เห็นไหมว่าคนไทยเรามันก็บางคนก็ยังไม่มีโอกาสบางคนก็ยังมีทุกข์แต่สื่อ บางสื่อบางทีหรือมันยังเข้าไปไม่ถึงยังเข้าไปไม่เห็นนะแต่ถ้าเห็นแบบนี้แล้วนะแต่การทำบุญแบบนี้นะหนึ่ง หรือการทำแบบนี้หรือไปหาคนที่ ด้อยโอกาส หรือบางคนเห็นบางคลิปมันเป็นคนที่สติไม่ค่อยดีเขาเอามาถ่ายลงเป็นคอนเทนต์ใช่ไหม นะไปถ่ายลง บางทีคนนั้นน่ะเขาเห็นเขาอาจจะได้รับโอกาส การช่วยเหลือจากคน นะอาตมาเรียกว่า ให้โอกาสกันและกันนะ ให้โอกาสของคนแต่ละคนได้รับโอกาสแบบว่าคนไทยของเรามันก็ยังมีคนที่ ต้องการความช่วยเหลืออยู่จริง นะ พอเห็นพระแกทำแล้วนะอาตมารู้สึกโอ้ยเนาะ แต่ก่อนถ้าเกิดเราทำตั้งแต่เริ่มต้น นะทำตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ไปฟังเทศน์ จากใครก็ไม่รู้แหละจำไม่ได้ นะเขาบอกว่าภิกษุนี่ห้ามรับเงินรับทอง นะมันผิดพระธรรมมันผิดวินัยอย่างนั้นเราก็ถือมาตลอดนะ เราก็ถือมาตลอดเรื่องเงินเรื่องทองเราเลยไม่สนใจเลยค่ะเนี่ย นะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าไอ้ธรรมวินัยตัวนี้มันรับเงินรับทองไม่ได้ นะ แต่ที่จริงแล้วทุกวันนี้ชีวิตของพวกเรา มันอยู่ได้ก็ด้วยเงินนี่แหละอาตมา เอาเลยว่า คือได้วันพระหนึ่งได้ประมาณไม่เกิน100 บาท อาทิตย์เมื่อกี้ได้80 บาท นะ ถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วเราจะช่วยโยมยังไงได้ถ้าเห็นเราโยมแก่ๆแล้วอยากมีความอนุเคราะห์แบบเนี้ยเราจะทำยังไงได้ นะ คือมันเราจะไปเปิดแบบ คือมันไม่กล้า แม้แต่จะว่าปักเลขบัญชีไว้แบบนี้นะ มันก็ไม่กล้าเพราะมันอาย นะพอปักไปแล้วใครจะมาทำบุญกับเราวะเราเป็นพระธรรมดาแบบนี้ไม่มีชื่อไม่มีเสียงอะไรเลยแบบนี้ ใครจะทำบุญกับเรา นะพอปักไปแล้วนะมันก็จะมีคนเทศอีกว่า ภิกษุไลฟ์สดนะปักหมุดหาเงินหาทองหาคำโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเจอแบบจีปาถะมาก นะ แต่ถามว่า เรากลัวไหมเราไม่ได้กลัวนะเราไม่ได้ไอ้นั่นหรอก แต่ถามว่าในเมื่อ จริตของเราไม่ตรงกับแบบนั้นนะ แล้วจะทำฝืนจริตเราไหม มันก็ฝืนไม่ได้เนาะ เอาเป็นแบบว่าเอามันธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้แหละนะ เอาที่ตามใจที่ตัวเองว่าตัวเองทำได้ก็พอแล้ว นะ แค่คิดอย่างนี้บางทีเห็นเขาทำเห็นเขาอะไรแล้วเราคิดว่ามันเป็นบุญเป็นกุศลเอาเราก็อนุโมทนาสาธุ นะเห็นหลวงพ่อแกทำแล้วนะถ้าเกิดเรามีหรือเราทำได้ มันก็คงจะเป็นบุญของเรา นะ ไม่แน่นะ ไม่แน่นะอาจทำ YouTube อาจ นะอาจบางคลิปอาจจะมาดังเปรี้ยงป้างขึ้นมาอาจจะมีเงินช่วยคนก็ได้ เนาะ แต่มาไม่กล้าพูด เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าพูดว่าแชร์ให้หน่อยนะ พูดเลย เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้า ไม่กล้าเลยแหละ เพราะว่าถ้าเขาอยากแชร์ เขาก็คงแชร์ให้ แล้วทำไมจำเป็นต้องไปบอกเขาเลยเนาะ เหมือนหลวงพี่บอกว่าหลวงพี่ทำคอนเทนต์ขยะเลย สิ่งที่หลวงพี่ทำตลอดคือคอนเทนต์ขยะ คือกวาดขยะ หลวงพี่ก็กวาดลานกวาดอะไรไปนั่นแหละ แล้วก็เอาใบไม้ไปทิ้งทุ่งนา หลวงพี่ก็ถ่ายลงไปแค่นั้นนะ เพราะว่าเราทำได้แค่นั้นจริงๆ นะ คือหลวงพี่เคยเดินกลางคืนค่ะ อยู่ช่องหลัก หลวงพี่เคยเดินกลางคืนครั้งหนึ่งเรื่องผี เดี๋ยวจะวกมาเรื่องผีอยู่นะ หลวงพี่เคยเดินครั้งหนึ่งคือไลฟ์สดนี่แหละ หลวงพี่บอกว่า วันนั้นน่ะ ไอ้ใครกลัวผีมาทางนี้ หลวงพี่บอกว่าแบบนี้นะ ไอ้ใครกลัวผีเนี่ยมาทางนี้ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูว่าผีเนี่ยมันอยู่ตรงไหน มันมีอะไรหรือเปล่า นะ หลวงพี่ไม่ได้ตั้งใจทำคอนเทนต์ด้วยนะ พอไลฟ์สดไป หลวงพี่เดินไปฝั่งนู้น แล้วมันไม่มีสัญญาณเน็ต แล้วมันหลุดไปเลยนะ มันคลิปหนึ่งมันได้แค่ 8 นาที แล้วมันเป็นดัน มันเป็น <laughs> ก็เรียกอะไรอ่ะ มันมีคนดูประมาณพันนิดๆ นี่แหละ มันเป็นคลิปสั้นๆ นะ มันไม่ใช่คลิปยาว คลิปต่อมาก็คือ มันหลุดแล้วหลวงพี่ก็ขึ้นไลฟ์ใหม่ แล้วหลวงพี่ก็เดินใหม่รอบวัด เดินไปว่าไอ้ เดินพาไปดูจุดที่บอกว่าสิ่งที่คนเขากลัวตรงนู้นตรงนี้ แต่ก่อนเนี่ยมันจะมีธาตุของพ่อใหญ่ตัวเองจะเป็นยักษ์ ยักษ์แบกก้อนอิฐอยู่แบบนี้นะ แล้วมันก็ยิงเขี้ยวไปนี่ <laughs> มันก็แบกก้อนอิฐอยู่ เห็นนี่คือกลัวมากนะ